สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลของหลวงปู่ผางจิตตคุตโตวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ ที่ระลึกเหรียญรุ่นนี้บริษัท โคยูฮะนะครับได้ จัดกฐินนะครับผมไปถวายที่วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับพร้อมได้ จัดสร้างเหรียญที่ระลึกรุ่นนี้ขึ้นนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมเหรียญหนึ่งนะครับผมแล้วก็เคยอยู่ในรายการประกวดของ เหรียญ พระบูชาต่างๆนะครับของจังหวัดขอนแก่นด้วยนะครับเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายของที่ระลึกวัตถุมงคลหลวงปู่ผางรุ่นกฐินบริษัทโคยุฮะมอเตอร์นะครับที่ทอดถวายในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ยี่สิบสอง นะครับณวัดอุดมคงคาคีรีเขตอำเภอมันจา จังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่ฮะก็ลักษณะก็จะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับหลวงปู่ผางในอิริยาบถ อมยิ้มนะครับแบบผ่อนคลายหน้าผินข้างแบบครึ่งองค์นะครับผมตัวหนังสือเขียนหลวงพ่อผาง จิตตคุตโตนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญปั๊มเจาะรูร้อยห่วงในตัวนะครับอันนี้เหรียญอันนี้ผมปลดห่วงออกนะครับ เหรียญขนาดก็ความกว้างนี้จะอยู่ที่ สองจุดสาม เซนติเมตรนะครับส่วนสูงของเหรียญ สาม เซนติเมตรนะครับรวมกับ หูเหรียญแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า เซนติเมตรนะครับ นี่ฮะเหรียญแกะพิมพ์ได้ค่อนข้างที่จะ สวยงามนะครับผมพื้นเหรียญเรียบนะครับขอบเหรียญยกขอบสูงขึ้นนะครับเนื้อหาในการจัดสร้างนี่มีทั้งที่เป็นเนื้อทองคำ มีเนื้อเงินนะครับนวโลหะนะครับแล้วก็ที่นำมาให้เพื่อนพี่ๆชมนี่เป็นเนื้อ ทองแดงลมมันปูนะครับผมส่วนด้านหลัง ด้านหลังของเหรียญนะครับผมก็จะเป็นรูป อัฐบริขารนะครับอยู่ตรงกลางแล้วก็มี ยันของหลวงปู่นะครับนี่ฮะอยู่ด้านบนแล้วก็ โค้งรับด้านล่างด้วยนะครับพศศักราชนะครับ สองพันห้าร้อย ยี่สิบสอง นะครับแล้วก็มีอักษรย่อจอจานในวงกลมนะครับอันนี้ไม่แน่ใจเรื่อง ความหมายของตัวย่อเหมือนกันนะครับผมแล้วก็วาระในการจัดสร้างนี่ที่ระลึกกฐิน บริษัท โคยูฮะนะครับขอนแก่นนะครับพื้นเหรียญก็ เรียบนะครับยกขอบสูงเหมือนกันนะครับ เข็มแทงจากด้านหน้านะครับผมทะลุมาด้านหลังนะครับนี่ฮะจะเห็นขอบเหรียญปลิ้นนะครับอันนี้ผมถอดห่วงออกนะครับเพื่อจะสังเกตง่ายแล้วก็ ขอบตัวตัดขอบข้างนะครับผมเป็นแบบ กระแทกตัดไปในตัวนะครับผมก็จะมีร่องคมเขี้ยวฟันตัวตัดนะครับบางเหรียญก็จะพบได้ว่า ตัดขาดไม่เสมอนะครับผมมีทั้งที่เป็นรอยคมเขี้ยวตัวตัดแล้วก็ฉีกเป็นเม็ดทรายแบบนี้นะครับ นี่ฮะ ตัวยกขอบด้านหน้านะครับผมกับขอบเหรียญนะครับผมจะอยู่บางส่วนชิดกันบางส่วนห่างกันนะครับพอมาลงกล้องส่องขยายแล้วเราจะเห็นได้ว่า มีส่วนที่ เหลื่อมล้ำกันให้เห็นเป็น ต่างระดับกันอยู่นะครับผมเห็นไหมครับ หน้าเหรียญกับหลังเหรียญแล้วก็รอยตัดนะครับแล้วก็รอยขาดเป็นเม็ดทรายนะครับ นี่ฮะเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างได้อย่างสวยงามนะครับอีกเช่นเคยก็คือเป็นเหรียญที่ มีประสบการณ์แทบจะทุกรุ่นนะครับของ หลวงปู่ผางนี่เรียกได้ว่าความอยู่ยงคงกระพันชาตรีนี่ไม่เป็นสองรองใครนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของโภคทรัพย์นะครับ จนเป็นที่มาของเหรียญรุ่นทรัพย์ยังมานะครับผมป้องกันภูตผีปีศาจอย่างเช่นเหรียญรุ่น รุ่นปราบปอบอย่างนี้ครับผมเหรียญที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับมหาอุดหยุดกระสุนรุ่นปืนแตกนะครับที่เป็นที่ระลึก สร้างห้องสมุดของหลวงปู่ที่เรียกกันว่าเหรียญมะละกอนะครับเหรียญมะละกอจะมีทั้งเหรียญรุ่นที่ปราบปอบแล้วก็เหรียญรุ่น ปืนแตกนะครับมีเหรียญรุ่นทูลเกล้านะครับผมซึ่งป้องกันภัยพิบัติธรรมชาติอย่างเช่นป้องกันฟ้าผ่านะครับ ประสบการณ์ก็ มีคนสวมเหรียญนี้ไปนะครับผมพกพาไปปรากฏว่าฝนกำลังตั้งเขาตกนะครับผมเจ้าของนากำลังจะไปดูน้ำว่าท่วมนาหรือเปล่านะครับปรากฏว่าฟ้าผ่าลงมา โดน คนที่มีเหรียญของหลวงปู่จังๆนะครับผมแต่ปรากฏว่าไม่เป็นอะไรเลยส่วนตัวเหรียญนี่ ละลายไปบางส่วนนะครับก็เห็นได้ว่าพุทธานุภาพของ วัตถุมงคลหลวงปู่เป็นที่ประจักษ์เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเหรียญรุ่นต่างๆของหลวงปู่นี่ผมก็ให้ความสนใจเป็นพิเศษนะครับเพราะว่า อิทธิปาฏิหาริย์ เรื่องราวประสบการณ์ต่างๆเกี่ยวกับที่ระลึกเหรียญวัตถุมงคลของหลวงปู่นี่เล่าสามวันเจ็ดวันก็ไม่จบนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวได้เหรียญ ในรุ่นนี้เนื้ออื่นๆอีกนะครับผมก็จะนำมาให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมได้ชมได้ศึกษากันถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับผมมีประสบการณ์เกี่ยวกับเหรียญ หรือวัตถุมงคลของหลวงปู่ผางรุ่นใดก็สามารถที่จะ แชร์เข้ามา ตรงช่องแสดงความคิดเห็นได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ